ครับกระสุนนี่
มีไฟบ่แบบบ่ ได้เปิดไฟ
ปืน เอาถ่ายถ่ายมาถ่าย
เปิดไฟได้ปะ
ชี้ครับ ชี้ ชี้ ชี้ครับ ชี้ครับ
ชี้ครับ
พระก็ชี้
ชี้ครับหลวงพี่ครับ ของหลวงพี่ใช่ไหมครับนี่
นี่ครับ
ใครเนี่ย ชี้
ชี้ครับพระ
03 ยกขึ้นสูงๆ หน่อย มันบัง เออ
เอาพระชี้ครับ อาวุธปืน
เห็นบ่ เห็นบ่
นะครับ ยาบ้ามีไหม
มีแต่ฟอยล์
มีแต่ฟอยล์ อาวุธสิ่งของผิดกฎหมายอย่างอื่น
ถ่ายยัง
มีอะไรไหม
ครับ
ได้แล้ว เอา
ที่หลวงพี่เอามาจากไหน อ่ะ หลวงพี่เอามาจากไหนครับ บอกผมเลย มาจากไหน
เด็กมันมาให้
เด็กคนไหน
เชิญครับ เชิญ เชิญครับ พี่ใหญ่เชิญครับ
เข้าไปกันพี่ เข้าไป
ที่เจ้าของการตรวจค้นมีไหม มีอะไร
ทำปืนเล่น
ทำปืนเล่น เดี๋ยวเข้าไปตรวจสอบ
เมียผม
ปรากฏว่าเป็น
เมียผม
อุปกรณ์ใช้
ห่อ ห่อ ห่อข้าวโพดธรรมดา
ใช้มือแล้ว ดีนะ เนี่ยมีเขียนคิ้ว
เอาเบียร์มานั่งหลังมึงเด้อ มึงน้ำมันเลย มึงน้ำมันน่ะ
น้องผู้หญิงมา
ยังไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้ประมาณ
ก็ผือว่า
ผมมาวังเสาร์ วังจักโมงเนาะ ผมมาจักโมงอาจารย์วังเสาร์
เดี๋ยว โดยประมาณตัวใหญ่มัน ถ้าบ่ทันได้แกะได้สอบหยัง สิประมาณ 200 เมตร แต่ตอนผมบ่ฮู้ว่าจักเมตร ต้องนับก่อน